ท่านประธานโจคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้โบนัสพวกเราคนละ ห้าพัน บาทนะคะ
ฮะ ห้าพันบาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยอดเงินโบนัสห้าพันเพิ่งโอนมาให้เมื่อเช้านี้เองค่ะ
ใครเป็นคนโอนเงินโบนัสให้พวกคุณครับ
เอ่อคุณอันค่ะเธอโอนให้เมื่อเช้าก่อนเข้างานนะคะ
งั้นผมขอดูสลิปเงินโอนหน่อยครับ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
พวกคุณสองคนตามผมมานี่หน่อยครับ
ค่ะ
คุณอันครับ
ท่านประธานโจสวัสดีค่ะ
ทำไมเงินโบนัสของพนักงานถึงได้แค่คนละ ห้าพัน บาทล่ะครับ
เออ คือ
ว่ายังไงครับคุณอัน
คือ
สวัสดีครับคุณโตมอน
คุณโจครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานขายแล้วนะครับอ่าไม่ทราบว่าคุณโจอยู่ตรงไหนล่ะครับ
อ๋อ ผมกำลังจะเข้าไปครับคุณโตมอนรอผมสักครู่นะครับ
ได้ครับ
คุณอัน คุณไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะผมมีธุระด่วน
ได้ค่ะท่านประธาน
ค่ะ
นี่พวกแก เรื่องแค่นี้ถึงต้องไปฟ้องท่านประธานเลยเหรอ ฉันให้เงินพวกแกไปเนี่ยมันไม่พอใช้หรือไง ให้โบนัสไปตั้งคนละห้าพันเลยนะ นำหน้าอย่างพวกแกเนี่ยถ้าไปทำงานที่อื่นจะได้ถึงคนละสองพันหรือเปล่าก็ไม่รู้
พวกเราไม่ได้ฟ้องท่านประธานนะคะ
ถ้าไม่ได้ฟ้องแล้วท่านประธานจะพาพวกแกมาฉันได้ยังไง
ก็ พวกเราเจอท่านประธานโจอยู่ไซต์งานก็เข้าไปขอบคุณท่านประธานเรื่องโบนัสจริงๆพวกเราสองคนก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวเองได้โบนัสคนละเท่าไหร่
นี่แกเถียงฉันเหรอ
ไม่ได้เถียงนะคะ พวกเราควรเรียกร้องสิทธิที่ตัวเองควรจะได้รับไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะจริงๆพวกเราก็ควรจะได้โบนัสคนละหนึ่งหมื่นบาทไม่ใช่ห้าพันบาทแบบนี้นี่คะ
พวกแกจะไม่หยุดใช่ไหม ได้ พวกลองดีอย่างพวกแกเนี่ยมันต้องเจอแบบนี้ สมน้ำหน้า แกรีบตามเพื่อนแกไปสิ กลัวฉันจะหนีหัวหดไปแล้วน่ะ ไปสิ
ตรงนี้นะครับคุณโตมอนที่เราจะทำการ built-in
ท่านประธานคะ เกิดเรื่องขึ้นแล้วค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เออ ท่านประธานไปดูเองดีกว่าค่ะ ค่ะ
คุณโตมอนครับเรื่องเซ็นสัญญาเดี๋ยวผมจะให้เลขาลินติดต่อไปอีกทีนะครับ
ได้ครับ
พอดีผมมีธุระด่วน
ได้ครับ
แกจำมาไว้เลยนะพวกแกไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกแกรีบไสหัวไปได้แล้ว ก่อนฉันจะไล่แกออก แล้วเงินโบนัสพวกแกเนี่ยฉันก็ไม่ให้เพิ่มหรอกนะ อย่างพวกแกนี่นะจะมีปัญญาทำอะไรฉันได้
แต่ผมทำได้
เออคุณโจคะ
คุณอัน ผมให้คุณมาจัดการเรื่องโบนัสของพนักงานทำไมคุณถึงทำกับพวกเขาแบบนี้
ฉันเปล่านะคะ
เปล่าเหรอ ดูสิ่งที่คุณทำสิ ทำไมเขาถึงตัวเปียกปอนได้ขนาดนี้ ฝนก็ไม่ได้ตก นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
คุณอันเธอสาดน้ำใส่เพื่อนฉันค่ะ
หุบปากเลยได้คนงาน ฉันจะไล่แกออกวันนี้เลยคอยดู
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่คนงานของผมออก
ก็ สิทธิ์ในการเป็นหัวหน้าคนงานที่นี่ไงคะ
สิทธิ์นั้นน่ะเหรอ มันหมดไปตั้งแต่ตอนที่คุณโกงเงินโบนัสของพนักงานไปแล้วล่ะ
ที่ คุณโจพูด หมายความว่าไงคะ
ก็สิ่งที่คุณทำกับพนักงานที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานกับเราในวันนี้ ผมขอไล่คุณออก
ไม่ได้นะคะคุณโจ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ คุณทำกับพนักงานผมแบบนี้ แล้วคุณจะทำอะไรผมได้ คุณอย่าลืมนะ ว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทนี้
คุณโจคะอย่าอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอร้องละค่ะคือถ้าคุณโจไล่ฉันออกฉันก็หมดหนทางแล้วนะคะ คุณโจไม่สงสารฉันบ้างหรอคะฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกก็ต้องเลี้ยงการก็ต้องทำเงินก็ต้องหานะคะ คุณโจอย่าไล่ฉันออกเลยค่ะ
แล้วคุณไม่คิดเหรอว่าเขาก็มีลูกเหมือนกัน พวกเขาสองคนก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องสู้ชีวิตแค่ไหน เงินโบนัสหนึ่งหมื่นที่ผมให้ไป ผมมองว่า มันยังไม่พอเลี้ยงครอบครัวเขาได้เลย แต่นี่ คุณหักเงินโบนัสของเขาไปคนละห้าพันบาท จิตใจคุณทำด้วยอะไร เงินที่คุณบอกว่าแค่ห้าพันบาท มันอาจจะเป็นเงินก้อนเดียวที่จุนเจือครอบครัวเขาได้เลย ผมจะบอกอะไรให้นะคุณอัน ทุกคนมีภาระเหมือนกัน ปัญหาของคุณมันก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าของคนอื่น คุณเป็นถึงหัวหน้าเงินเดือนตั้งครึ่งแสน เดือนเดือนหนึ่งเยอะกว่าพวกเขาตั้งหลายเท่า คุณยังจะมาเอารัดเอาเปรียบคดโกง คุณทำถึงขนาดนี้ยังจะกล้ามาขอโอกาสผมอีกเหรอ ผมทำงานที่นี่รักลูกน้องทุกคน ผมคิดว่าทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัวของผม ยิ่งผมมีกำไรเยอะ พนักงานก็จะได้โบนัสเยอะ แต่คุณกลับมาโกงพวกเขาอย่างหน้าตาเฉย คุณค่าของคนเขาไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่งหน้าที่การงานหรอกนะครับ แต่มันวัดที่การกระทำและการให้เกียรติคนอื่น หยุดครับ ยังไงผมก็ไม่ใจอ่อนหรอกนะ แล้วรบกวนคุณอัน โอนเงินโบนัสให้พนักงาน แล้วก็ออกจากบริษัทผมภายในวันนี้ด้วยนะครับ คืนสิครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเรียบร้อยแล้ว เชิญคุณออกไปจากบริษัทผมได้แล้วครับ บริษัทของผมไม่ต้อนรับคนขี้โกงแบบคุณ เชิญครับ เดี๋ยวครับคุณอัน
อ่ะค่ะคุณโจ คุณโจจะเปลี่ยนใจใช่ไหมคะ
คืนกุญแจรถประจำตำแหน่งให้ผมนะครับ รถเป็นของบริษัทของผม คุณไม่มีสิทธิ์ขับอีกต่อไป ผมต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ นี่เป็นเงินชดเชยและแทนคำขอโทษครับ
ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ